ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาวันนี้สมาชิกเรามี มี member ลับ
มี member ลับมาครับวันนี้
วันนี้เลี้ยงน้องพีมครับ
เอาวันนี้ไหนไหนได้เดินแบบ
เดินมา
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
ก็เป็นการได้เดินแบบไปร่วมงานกับออสเตรเลียอีกรอบครับก็ปีนี้ก็คือได้โจทย์ที่แบบว่าท้าทายมากขึ้นแบบเรื่องของ inner ในการเดินแบบว่าความเร็วต่างๆในการเดินท้าทายมากขึ้นครับก็เป็นโจทย์
ใช่ก็ยังคงตื่นเต้นทุกรอบที่เราตื่นตื่นเต้นมาก
ตลอด
ว่าไงนะพี่ว่าไง
เป็นครั้งที่สองของผมนะครับก็ได้เจอคนใหม่มากมายที่พี่เขาใจดีมาก
จริงๆไวมากครับ ต้องจับตาดู
เพราะเราเดินเร็วมาก เป็นการเดินที่เดินเร็ว
มีวันอื่นไหมคะ
เอ่อ จะจะมีวันพรุ่งนี้ครับที่น้องพีมเดินมาส่ง ก็
มีอะไรกับอาโปที่มา
แล้วก็มีวันที่ห้าครับเดินแบบของ Painkiller ครับ
มี
ใครบ้างใครเดินไปกินเลยบ้าง
มีอะไร
ได้
มีอะไรด้วย
อ่าสี่คนสี่คนออโต้อเล็กโบโบแมดดอก
สนุกมากครับ
สนุกมาก
ว่าวันนี้เรามาดูเดินแบบสองอัน ในอันแรกก็คือ ดีสาม อันที่สองก็คือ
เอโจไปเอโจ
เพื่อนเดินไงคะเราถ่ายคลิปถ่ายอะไร
คือคือแบบตอนนั้นผมถ่ายแบบว่าถ่ายที่เล็กอยู่แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าใครเดินมาแต่แบบคือสับสับก็ไม่ทันเลยเพราะว่าโชว์มันเร็วมากเลยแล้วก็ อะไรวะ
เป็นไงฮะซังเป็นไงฮะ
ก็สนุกดีครับเพราะว่าบรรยากาศรู้สึกว่ารู้สึกว่าเป็น เป็นอีกครั้งที่พอมาถึงแล้วตั้งใจดูแล้วก็รู้สึกแบบชอบบรรยากาศของงานมากๆทั้งสองแบรนด์เลยที่มาดูวันนี้
เพื่อนเท่มากครับ
จริงมาก
เพื่อนเท่ครับ น้องพี่เอ้ยขอบคุณครับผม
เออ
น้องน้องพีมก็เท่
เออเท่หมดเลยตอนนี้
ตอนนี้โตแต่ละคนโตเป็นหนุ่มแล้วนะ
โตหรือยัง
โตหรือยังน้องเฟรม
โตแล้ว
น้องเฟรมโตเป็นหนุ่มแล้ว
แต่ว่ามันมีบอกว่า โตแล้วนะคะ
ว่า
แต่น้องชีสก็ยังเป็นน้องชีสเหมือนเดิมครับ
ผม
เป็นน้องพี
ผมเป็นได้ทั้งหมดเลยครับ
เออ
ได้เนาะ ถ้าอย่างไรก็ฝากฝากงานแฟชั่นโชว์นี้ก่อนลูกไว้ติดตามพวกเราในแบบ
ครับผมครับผม
ครับก็ฝากงานแฟชั่นโชว์นะครับก็คือมีแบบว่าหลาย ๆ แบรนด์เลยที่ทุกคนแบบน่าจะชื่นชอบหรือว่าเราติดตามอยู่ครับก็อยากให้ทุกคนติดตามข่าวสารแล้วก็มาชมกันเยอะๆครับ
ใช่ครับผมวันนี้วันแรกที่ถึงวันที่หกเลยนะครับ ก็ฝากมาติดตามกันเยอะครับผม
มาอัปเดตผลงานกันหน่อย
อ่าเอาแล้ว
ล่าสุดทันดูเป็นยังไงบ้างร้านแตกไปแล้วด้วย
ร้านแตกไปแล้วขอบคุณมาก
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมาก
ขอบคุณทุกคนครับ
จริง ๆ แบบว่าคอยมองคอยเฝ้าดูแบบว่าทุกคนคอยสตรีมมิ่งอยู่ตลอดเวลาครับไม่ว่าจะแบบทุกแพลตฟอร์มไหนหรือว่าทุกการโหวตเนี่ยพวกเราแบบว่ารับรู้แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ให้การตอบรับเรามาโดยตลอด
เรียกได้ว่าเพลงนี้ก็แบบดูโตขึ้นทุกคนเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ
ก็ทุกคนนะ
ทุกคนทุกคน
ทุกคนโดนโตขึ้นแบบว่า ภูมิใจ
เออ
ภูมิใจด้วย
ภูมิใจที่
ที่ได้เป็นพี่ชี
เออ
ถ้าพี่ชีภูมิใจกันพี่ชีภูมิใจน้องคนไหนในวงสุด
อุ้ยจริงๆจริงๆผมภูมิใจทุกคนเลยครับ แต่ว่าที่จะประทับใจจะคือออโต้
เฮ้ยออโต้
ออโต้
คนนี้
แบบว่าเห็นแบบว่าลุคในแถบดูของออโต้แล้วแบบโอ้โห โตโตแบบโตมากมาก
เออโตนำเราหรือยัง
รับแล้วอ่ะพี่ว่า
ผมผมว่าสูสีแล้วกันนะสูสีสูสี
อ่ะแล้วมีใครอีกใครอีกยังไงบ้าง
โอโบไหมโอโบโบไง
เออโอโบเป็นยังไง เป็นพี่โอโบ
เป็นพี่อาพี่ยัง เออเป็นพี่ยัง
เอาเสียงต่ำ
เอออีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอออ่ะเราเราแบบทุกครั้งนี้มันก็แตกต่างเราได้แบบมีส่วนร่วมอะไรไหม
เอ่อจริงๆก็มีแบบเสนอไอเดียเกี่ยวกับคอนเซ็ปต์เพลงไปบ้างครับ แล้วก็ในถ้าเป็นในตัวเพลงก็จะมีแบบว่าเสนอแบบไอเดียเพลงที่อยากได้ครับใช่อะไรที่น้องๆสนใจพี่ก็จะให้โยนแบบช่วยกันโยนไอเดีย แล้วก็เป็นในเรื่องของคอนเซ็ปต์ครับว่าเด็กๆแบบว่ามีความคิดยังไงกับ เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกคนก็จะแบบมีส่วนร่วมในการใส่ไอเดียไปทั้งหมดครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าทางผู้กำกับหรือว่า director เขาจะแบบหยิบไปเลือกใช้ยังไง
แต่ว่าต้องบอกเลยว่าใน เอ็ม วี โดดเด่นที่สุดก็ต้องไม่พ้นอโปนะคะ
center center ของเรา
แดงเออใช่ไหมคะถ้าไม่แดงมันเดินไม่ไหวหรอ
ไม่ไหว
เออเรียกว่าทั้งชุดทั้งท่าเต้นท่อนโซโล่คือแบบว่าจัดหนักจัดเต็มมาก
หอบหืดเลยค่ะแบบว่าหอบกันพอสมควรต้องใช้ถังออกซิเจน
เราจะทำจริง
เหนื่อยครับเหนื่อย
เรียกได้ว่าซ้อมหนักขนาดนี้เราก็ต้องซ้อมเพลงต่อไปด้วยปะ
ยังไม่มีนะคะ
เอออ่ะ
โอ้สติดี ยังไงดีคะพี่เจเพลงต่อไปมันควรเป็นยังไงดี
ก็ ซิงเกิลต่อไปก็อยากเตรียมรอติดตาม
กลัวกลัวกลัว
รอบรอบนี้พี่เจก็ปรับลุคมาแบบเป็นผมดำแล้วนะ
มันร้อนเฉยๆนะ ก็บอกว่ามีความผมแต่ว่าให้รอดูในอนาคต
แต่ว่าสีผมเราเป็นสีดำแบบครั้งนี้แบบเป็นยังไงคะดูเด็กลงมาเลยนะ
เฮ้ยผมว่าเท่ขึ้น
ยิ่งตัดผมด้วย
อะไรนะชี
undercut อ่ะเท่
แล้วแล้วพี่วินล่ะ
ครับของผมสีผม fade เฉยๆครับผมสีแดงผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
อุ้ยเลิกลาก
อย่าเลิกลากพี่มินอย่าเลิกลาก
ครับผมผมสี fade ครับ
เออแบบปกติมันจะแบบมีการมีอะไรไว้ใน เอ็ม วี เอ็ม วี นี้มีมีหรือเปล่า
มันจบไปเปิดหรือเปล่า
อาจจะจบไปเปิด
อาจจะจบไปเปิดให้คนดูได้คิดได้คิดต่อครับ
อ่า
พี่มา
ครับ
มามา มาใกล้ๆไหม
เอามาตรงกลาง
มาตรงกลางมา
ไปเลยครับน้องพีม
เอาเลยครับ
เปิดทางให้ trainee
สุดหล่อครับผม
เปิดทางให้ท่าน
ตบมือตบมือตบมือ
ดาวดวงต่อไป
ก็ก็เกี่ยวกับฮอกกี้นะครับ ก็น่าจะรายการนี้หน้าวันที่สิบแปด วันที่สิบแปดมีนาครับจัดที่ไทยก็ เราไทยไม่ชอบมาก แล้วก็มีพรุ่งนี้ผมเดินคอเสร็จไปครับ
ฝากน้องๆด้วยนะคะ
ฝากน้อง น้องน้อง โอ้ยเอ้ยเอ้ยสนุกเลยอันเนี้ยผมว่าสนุก
วันนี้เป็นไงน้องพีวันนี้เป็นไงพี่สอนคำว่าอะไร
สอนคำว่าอะไรไป
แฟน
เออวันนี้มันแฟด
แย่แล้ว
อะไรนะครับ แปลว่า
โอ้โห
ไม่มีนะครับไม่มีไม่มีเลย
ครับก็ถ้าเกิดติดตามน้องพีมครับก็ติดตามได้ที่เอ่อ sunray dot sun sun อินสตาแกรมของ Sunray ครับ แล้วก็ถ้าเป็น dice ก็จะสามารถติดตามได้ที่ dice dot sunray แล้วก็ dice underscore sunray ครับ ขอบคุณครับ